สวัสดีครับคลิปนี้ก็พบกับลุงน้อยอีกเช่นเคยครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ให้รีวิว เบรกสาลี่ให้ดู ก็เดี๋ยวลุงน้อยก็จะรีวิวให้ดูนะครับตามคำขอ เครื่องแมกนัม155นะครับ สาลี่คันนี้ก็ซื้อมาจากทุ่งสนุน ในราคา สาลี่คันนี้ประมาณ ตอนนั้นประมาณ 28,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ลุงน้อยมาเปลี่ยนยาง มาใส่เบรก มาเสริมเหล็ก เบ็ดเสร็จมันหมดไปประมาณ 40,000 กว่า พรุ่งนี้มีงานอีกแล้วครับงานฉีดยาเช่นเคย เดี๋ยวจะลองด้วย อัดน้ำ4ถัง ลองขึ้นทางชันดู ช่วงเขาเป็นทางชันพอดี แต่อาจจะมืดสักหน่อยพอลุงน้อยออก ช่วงเช้ามืดเลยรีวิวเบรกเลยนะครับ เบรก อันนี้ก็เป็นเบรกระฆัง เนี่ยนะ เดี๋ยวลุงน้อยก้มให้ดู เนี่ย เป็นเบรกระฆังอย่างนี้เนาะ ซื้อมาจากร้านธนาผล เนี่ย เป็นเบรกระฆัง ลุงน้อยก็จำไม่ได้นะประมาณ ชุดละประมาณ 1,500 หรือไงเนี่ย นี่นะ เบรก ก็ทำง่ายๆครับ ทำที่อู่ช่างมา คันนี้ช่างมาทำเป็นคันแรกเลยเบรกระฆัง แล้วก็ดึงสายมา ถามว่าอยู่ไหมอยู่พอได้ แต่ไม่ถึงกับล้อตายนะ รถเปล่าอยู่พอได้เลยแต่ถ้ารถหนักก็ ไหลเหมือนกัน เบรกละครั้งนี่ก็เอาตัวอย่างมาจาก สาลี่คันเก่า สาลี่คันเก่านี่ก็มีเบรกเหมือนกัน แต่พาเบรกจะน้อยกว่า นี่นะ นี่เอาจากคันนี้ เบรกจะดังเสียงหวานๆหน่อย นี่ก็เป็น ZT เดี๋ยวหลังจะลองเข็นน้ำ วิ่งขึ้นลายเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลองแมกนัมก่อน ว่ากำลัง จะมากกันเยอะไหม คันนี้คอกพับได้ ทำเองนะคอกอ่ะลุงน้อยทำเอง เอาเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงหอกสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ
เบรก เนี่ยเบรกระฆังเบรกผ้า เห็นไหม
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ รีวิวแล้วนะ เบรกสาลี่ลาก ให้ FC ดู ก็ชอบก็ กดไลค์ และอย่าลืมกดติดตามให้ลุงน้อยด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ